ยังไม่ได้เตะใช่ไหม
0-0
คู่นี้เตะ
เอาแล้วครับ
0-0
สวัสดีครับคู่ที่ท่านรอคอยมาแล้วนะครับหนุ่มบ้านกวดบุรีรัมย์เดี่ยวกับฟอร์ด101ครับฟอร์ดเชียงกงครับโอ้โห อุ้ยฟอร์ดยังล็อกได้ครับ นะครับมาเลยครับนะครับ
คู่นี้ยังไม่เตะ
0-0
เตะ ยัง โอ้ลูกออกครับลูกนี้ครับ
1-2
เตะแล้วเฮ้ยยังไม่เตะ
0-0
0-0เอาแล้วครับฟอร์ด101ลากเข้าไปกระทืบโอ้โห
ดีครับ
ลูกนี้ครับฝากร้อยแชร์นะครับฟอร์ด101ฟอร์ดเชียงกงครับฟอร์ดเชียงกงเดียวกับหนุ่มบ้านกวดบุรีรัมย์ครับสดเจอสดครับคู่นี้
0-0
0-0ครับฟอร์ดตัดหน้าซ้ายของหนุ่มโอ้หนุ่มนั่นจริงๆครับลากเข้ามา โอ้โห เจ้าหนุ่มบุรีรัมย์ครับ
ดีครับ เป็นเสิร์ฟ
เยี่ยมจัดจ้านจริงๆครับ
0-0
0-0ครับ ตัดหน้าขวาฟอร์ด ลากเข้าไป โอ้โห
ดีครับ
โอ้โหนะครับ เอาแล้วครับฟอร์ด101ครับ
0-0
0-0ครับ ตัดหน้าขวาว่าไงโอ้หลุดเลยครับเจ้าหนุ่ม
ต่อไปแต้มครับ
โอ้โห มาแล้วครับแต้มจะฟอร์ดครับ1-0แล้วครับ นะครับยืนคุมหลังด้วยฟุก101ครับ คุมหลังเจ้าฟอร์ดครับ โอ้นะครับ ฟุกมาเป็นแต้มเลยครับ
1-0
1-0ครับมาดูเกมเสิร์ฟของฟอร์ด101ครับฟอร์ด101ตัดหน้าขวาอีกแล้วโอ้โหออกครับลูกนี้ครับ
ครับ เป็นเสิร์ฟ 0-1
0-1ครับ เอาแล้วครับฟอร์ด101ลากเข้าไป โอ้โห
ดี
ไม่ได้รับแล้วครับ
เป็นเสิร์ฟ 1-0
1-0ครับ โอ้ตัดโอ้หนุ่ม
ต่อไปแต้มครับ
โอ้ลูกนี้ครับถือว่าเจ้าฟอร์ดนี่เสิร์ฟดีนะครับ โอ้นะครับตัดหัวเน็ตลูกนี้นะครับ ฟอร์มหลังของเจ้าหนุ่มเองก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับที่ดูมานะครับ ตั้งแต่แอดมินดูมานะครับชนะแจ็คยโสชนะต้นฟุกสารคามแล้วก็มาพลาดท่าให้ หนุ่ม เจ้า ต้นฟุกสารคามแก้
สองครับ สอง
ได้นะครับที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็มา ชนะสมรสร้อยเอ็ดนะครับสดมากครับเจ้าหนุ่มนะครับแล้วก็นี่นะครับลงรายการเดียวกับเจ้าฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ
2-0
2-0ครับ ตัดหน้าขวา ว่าไงครับหนุ่มบุรีรัมย์ลากมา โอ้โห
ดี
ปาดครับ
เป็นเสิร์ฟ
เอาแล้วครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอด
0-2
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ โอ้โห 6,000 บาทครับ
ดี เป็นเสิร์ฟ2-0
2-0ครับ โอ้ยหนุ่มบ้านกวดครับยังทันครับ โอ้โหลูกนี้โอ้โห
เป็นเสิร์ฟ
เอาแล้วครับ
0-2
0-2ครับ โอ้โห
ดี
ไม่ได้รับเลยครับ
หนึ่งไม่ได้
โอ้โหหนุ่มบ้านกวดเสิร์ฟลูกนี้ครับเจ้าหนุ่มบุรีรัมย์ครับ โอ้หนุ่มบุรีรัมย์ครับ เสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้ฟอร์ดหลงเลยครับลูกนี้ครับมาแล้วครับ พี่จอนยังไม่เตะนะครับ
1-2
1-2ครับ โอ้จะหยอดลูกนี้ครับเจ้าหนุ่มครับ
เป็นเสิร์ฟ
เอาแล้วครับ
2-1
2-1ครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไงเจ้าหนุ่มบุรีรัมย์ลากเข้ามา บาดนรกโอ้โห
ดีเป็นเสิร์ฟ
บาดหนักเหลือเกินครับ
1-2
1-2ครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไงฟอร์ดร้อยเอ็ด โยงเข้าไปกระทืบโอ้โห ลูกนี้ครับ
เป็นเสิร์ฟครับ
หนุ่มเสียดายครับ เอาละครับคู่นี้มันแน่นอนครับสกอร์อยู่ที่2-1ครับ
2-1
2-1ครับ โอ้ยหนุ่มบุรีรัมย์ครับโอ้ยแน่นจริงๆครับยัง ทันโอ้โห
ต่อไปแต้ม
ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับเป็นแต้มของฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ3-1แล้วครับ เอาแล้วครับ
พร้อมครับ 3-1
3-1ครับ โอ้ตัดหน้าขวาว่าไงครับเจ้าหนุ่ม โอ้โห
เดี๋ยวครับ
โอ้โห เอาละครับ เราโทรศัพท์มา
1-3
ฟอร์ดร้อยเอ็ดโอ้โห
ดีครับ เปิด
โอ้โทษทีครับฟอร์ดเชียงกงเนาะ โทษทีครับผม นะครับ จะฟอร์ดเชียงกงนะครับ
3-1
3-1ฟอร์ดเชียงกงว่าไงตัดหน้าขวาของเจ้าหนุ่มบุรีรัมย์มุมบุรีรัมย์ล่างมาโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้โห
ดี ต่อไปแต้ม
มาแล้วครับฟอร์ดเชียงกงครับ เอาละครับไหลแล้วครับจะฟอร์ดเชียงกง ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
พร้อมครับ 4-1
4-1ครับสวัสดีครับอิสราเอลชัดเจนครับภาพเสียงชัดเจนขอบคุณมากครับ โอ้โหหนุ่มบุรีรัมย์โอ้ย
ดีครับต่อไปแต้ม
เขี่ยไม่ข้ามเองครับลูกนี้ครับเจ้าหนุ่มบุรีรัมย์ครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
5-1
โอ้โหเจ้าหนุ่มครับยังล็อกได้ครับลูกนี้ครับ
ดี เป็นเสิร์ฟ
เอาเลยครับ
1 5
1-5ครับหนุ่มบุรีรัมย์ตัดหน้าซ้ายฟอร์ดร้อยเอ็ด ถึงอยู่ล่างเข้าไป แต่หรือเปล่าเจ้าหนุ่ม โอ้ มาแล้วครับหนุ่มบุรีรัมย์ครับ
ดีหนึ่งแต้ม
โอ้นะครับ มาแล้วครับหนุ่มบุรีรัมย์ครับ โอ้โหนะครับ บ้านมะขามมีเตะบอกครับ
2 5
ไม่มีครับ สมยศเตะยังครับยังครับโอ้โหจะฟอร์ดหยอดคืนครับตรงนี้
ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
ต่อไปใครเตะครับ โอ้โหนะครับคู่ใหญ่แน่นอนครับคู่ต่อไปครับ
5 2
5-2ครับ ตัดหน้าซ้ายโอ้โหหนุ่มยังทันครับ โอ้โหติดเกี่ยวฟอร์ดละเอียด โอ้โห
ดี ต่อไปแต้ม
ฟอร์ดเชียงกงครับฟอร์ดเชียงกงครับโอ้โห โอ้ลูกนี้ครับ มาแล้วครับเจ้าฟอร์ดครับไหลเลยครับลูกนี้ครับ
6 2
6-2ครับ ตัดหน้าซ้ายว่าไงโอ้โหเจ้าหนุ่มบุรีรัมย์ลากเข้ามา ปาดติดเกี่ยวโอ้ฟอร์ดโอ้โห โอ้ฟอร์ดเชียงกงครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหนะครับฟอร์ดเชียงกงหรือฟอร์ดของเก่าไหม <laughs> นะครับ FCI คนร้อยเอ็ดครับจัดไปครับ
2 6
2-6ครับ ตัดหน้าซ้ายฟอร์ดเชียงกงลากเข้าไป กระทืบโอ้โหฟอร์ดเชียงกง
ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โห สุดยอดครับ
6 2
6-2ครับฟอร์ดเชียงกงอ้าวฟอร์ด โอ้ฟอร์ดเชียงกงนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
2 6
2-6ตัดหน้าขวาฟอร์ดว่าไงลากเข้าไปเตะไว้ตรงนี้ กระทืบโอ้โหฟอร์ดเชียงกง เอาเลยครับ
6 2
6-2ตัดหน้าซ้ายหนุ่มบุรีรัมย์ ไล่เข้ามาโอ้โหลูกนี้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หลอกครับลูกนี้หนุ่มบุรีรัมย์ครับ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ฟอร์ดกลัวเมียครับก็ว่ากันไปครับ สวัสดีคุณหมาน้อยนะครับ บางบัวทองชัดเจน
2 6
2-6โอ้โหฟอร์ดปล่อยออกครับลูกนี้ครับ
6-2
6-2ครับ โอ้ฟอร์ดจะวัดหัวเน็ตครับ
2-6
2-6ครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ ฟุกเข้ารอบไหมครับ
6-2
6-2ครับฟอร์ด101ตัดเข้ากลางว่าไงหนุ่มบุรีรัมย์ลากเข้ามา ซันแบ็กโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้
ดีฟอร์แต้ม
ฟอร์ด101ได้แต้มครับ
7-2
7-2ครับฟอร์ด101ตัดหน้าขวาหนุ่มโอ้
หนึ่งแต้ม
เอาแล้วครับต้องพักดื่มน้ำแล้วครับเจ้าหนุ่มบ้านกวดครับหนุ่มบุรีรัมย์นะครับแต่ฟอร์ดเชียงกงเองก็ทำดีครับลูกเสิร์ฟก็มานะครับ มีเกมเกี่ยวเกมเสิร์ฟครับเจ้าหนุ่มยังขาดขาดเกินเกินนะครับ
8-2
8-2ครับ โอ้ยแทงขวาโอ้ยลูกนี้เป็นแต้มเลยครับ
สมมติครับฟอร์แต้ม
โอ้ ยัดหน้าขวาครับเจ้าฟอร์ด101ฟอร์ดเชียงกงครับได้แต้มเลยครับ
พร้อม 9-2
9-2เจ้าหนุ่มยังทำได้นะครับเคยทำได้มาแล้วครับ เจอนำห่างนะครับเคยทำได้เลยนะครับ
เรียบร้อย
แมตช์นี้จะทำได้ไหมครับต้องรอชมครับ12ไม่เกมครับที่บุรีรัมย์นะครับหนุ่มทำสนามแตกมาแล้วนะครับที่สนามนายช่างนั่นแหละ
2-9
เก็บ101ไป2เลยนะหนุ่มบุรีรัมย์
เรียบร้อย
พลิกนรกนะพลิกทั้งสองเลย นะครับ
9-2
9-2หนุ่มโอ้โหยังแน่นครับยังสู้อยู่นะครับ โอ้โหลูกดีครับลูกนี้
ดีครับ
เอาละครับ
2-9
2-9ว่าไงอ๋อเป็นแต้มหรือเปล่าครับโอ้ย
หนึ่งแต้ม
เอาละครับ มาแล้วครับ3-9แล้วครับ
3-9
อุหยอดมาฟอร์ดร้อยเอ็ด โอ้โห
ดีครับเปิด
เอาแล้วครับ9-3แล้วครับ เจ้าหนุ่มนี่พลิกนรกนะครับหลายเกมแล้วครับเกมนี้จะมีอีกไหมนะครับ
9-3
โอ้หนุ่มยังเร็วครับท่าน โอ้โหติดเกี่ยวฟอร์ดร้อยเอ็ด โอ้โชว์ฟอร์ดเชียงกงครับ
ดีครับสองแต้ม
โอ้โห เจ้าตัวขึ้นเตะนี่บอกเลยครับว่าฟอร์ดเชียงกงครับ
13
10-3ครับฟอร์ดเชียงกง ฟอร์ดเชียงกงตัดหน้าขวาหนุ่มยังไม่เอ้าโห เจ้าตัวเองหลุดง่ายครับเจ้าหนุ่มครับ
สวัสดีครับ สองแต้ม
เอาเลยครับ ตัดเสื้อเลยครับ หนุ่มบุรีรัมย์ฟอร์ดเชียงกงเองก็มาในสภาพสดนะครับ สดเหลือเกินครับสดเหลือหลายครับนะครับ เอาเลยครับ
พร้อมครับ 11-3
ตอนเตะยังครับจอนน่าจะเตะคู่ต่อไปนะครับ โอ้โหฟอร์ดเชียงกงนะครับเสิร์ฟออกง่ายๆครับลูกนี้ครับ
ครับ 3-11
3-11ตัดหน้าขวามาฟอร์ดเชียงกงลากเข้าไปบอลน้อยไหมลูกนี้โอ้โห เอาละครับ
ออกครับ1แต้ม
เอาละเว้ยเจ้าหนุ่มมาแล้วเว้ยเอาละเว้ยโอ้โหนะครับ หนุ่มชอบพลิกนรกครับ
4-11
4-11ครับ12ไม่เกมเจ้าหนุ่มก็ทำมาแล้วนะครับ โอ้ฟอร์ดเชียงกงครับ
ดีครับ เป็นเสิร์ฟ
41-4
11-4
11-4ครับ โอ้ยออกครับลูกนี้ครับ
ออกครับ
เจอฟอร์ดเชียงกงครับ
4-11
4-11ตัดหน้าซ้ายฟอร์ดเชียงกงลากเข้าไป ปักเข้าให้อ้าวติดเกี่ยวหนุ่มบุรีรัมย์มาแล้วครับหนุ่มบุรีรัมย์ โอ้เกี่ยวฟอร์ดเชียงกง โอ้ยฟอร์ด น้อง โอ้ โอ้ย โอ้โหหนุ่มบุรีรัมย์ไม่สามารถทำได้ครับ โธ่นะครับโอ้โหลูกนี้ครับ ส้มหล่นแล้วครับแต่ทำไม่ได้ครับ หนุ่มบุรีรัมย์ครับ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โหเจ้า
พร้อมครับ
หนุ่มเองก็ เกี่ยวได้เลยครับ
11-4
ตัดหน้าซ้ายครับเอาเลยครับหนุ่มบุรีรัมย์ลากเข้ามา กระทืบโอ้โห เกี่ยวว่าไง ฟอร์ดโอ้ยฟอร์ดเชียงกงครับ
ดีครับฟอร์ดได้แต้ม
เก็บเกี่ยวลูกนี้โอ้โหสุดๆครับ
แต้มเดียวเกมครับ
แต้มเดียวเกมครับ
12-4
12-4ครับ หนุ่มว่าไงลากเข้ามา ยังไม่ยอมอ้าวติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โหเกมครับ
ดีครับ 13-4เกมครับ
โอ้โห นะครับฟอร์ดเชียงกงชนะเจ้าหนุ่มบุรีรัมย์ไปนะครับด้วยสกอร์ ที่ห่างพอสมควรนะ 12-5 4 แต้มนะครับ